นายกรัฐมนตรีแพทองธารมีดำริต่อคณะรัฐมนตรีให้ดูความเป็นไปได้ในการจะสร้างกำแพงไทย-กัมพูชาเพื่อป้องกันอาชญากรรมนานาประเภทและรักษาความมั่นคงชายแดน เป็นภาวะผู้นำที่ดีที่จะต้องมีการริเริ่มเช่นนี้แต่ผมได้แสดงความวิตกไว้ว่าการสร้างกำแพงนี้มันเป็นความฝันอันสูงสุดที่บรรลุได้ยากยิ่ง การสร้างกำแพงนี้เชื่อว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทยจะเบรกรัฐบาลจนหัวทิ่มหัวตำดูแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมศิลปากรจะบูรณะปฏิสังขรณ์ปราสาทตาเมือนธมกระทรวงการต่างประเทศไปสั่งว่าทำไม่ได้ดังนั้นนายกรัฐมนตรีแพทองธารจะต้องแสดงความสามารถและอำนาจในการบูรณะปฏิสังขรณ์ปราสาทตาเมือนธมให้ได้ก่อนไปสร้างกำแพง